ไปดูข่าวสารข่าวแรกกันในเรื่องราวของการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งล่าสุดทางกรุงเทพมหานครได้สั่งตรวจคัดกรองเชิงรุกนะฮะโควิด -19 ทั่วทั้งกรุงเทพเนี่ย50 เขตตามจุดที่มีกำหนดไว้เนี่ยในช่วงถึง 22 มกราคมนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคมนี้ครับ นายขจิตชัชวานิชปลัดกรุงเทพมหานครแจ้งว่าจากสถานการณ์การระบาดโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในประเทศไทยแล้วก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อเป็นการควบคุมป้องกันการระบาดโควิด -19 กรุงเทพมหานครจึงได้มีการเปิดจุดตรวจคัดกรองโควิด -19 แบบกระจายหมุนเวียนในพื้นที่ 50 เขตนะครับเพื่อคัดกรองผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยในวันที่ 22 มกราคม 2565 นะฮะจะมีการตรวจ 2 ชุมชน วันที่ 23 มกราคมตรวจ 3 ชุมชน วันที่ 24 มกราคมตรวจ 7 ชุมชน วันที่ 25 ตรวจ 11 ชุมชน วันที่ 26 ตรวจ 20 ชุมชน วันที่ 27 ตรวจ 12 ชุมชน วันที่ 28 ตรวจ 20 ชุมชน วันที่ 29 ตรวจ 1 ชุมชน วันที่ 30 ตรวจ 1 ชุมชน และวันที่ 31 ตรวจ 3 ชุมชนนะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ย 80 ชุมชนด้วยกันสำหรับรูปแบบการตรวจคัดกรองก็จะใช้การตรวจด้วยชุดตรวจ ATK หรือ Antigen Test Kit นะครับซึ่งสามารถที่จะรู้ผลภายใน 30 นาทีแต่หากมีผลเป็นบวกหรือว่าพบการติดเชื้อหรือมีอาการที่น่าสงสัยก็จะมีการส่งเข้ากระบวนการตรวจซ้ำด้วยวิธี RT-PCR นะฮะที่จุดเดียวกันพร้อมทั้งให้การรักษาพยาบาลในเบื้องต้นก่อนส่งต่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลและให้คำแนะนำในการแยกกักที่บ้านพร้อมกับมอบชุด Home Isolation ให้กับผู้ป่วยที่สามารถกักตัวที่บ้านได้โดยการจ่ายยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรเครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องวัดออกซิเจนสำหรับผู้ติดเชื้อที่มีอาการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่สามารถแยกกักตัวที่บ้านได้ก็จะนำส่งศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อหรือว่าส่งไปยังโรงพยาบาลสนามหรือส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลตามระดับของอาการต่อไปนะครับทั้งนี้สิ่งที่ประชาชนต้องเตรียมมานะฮะได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ปากกาด้วยเน้นย้ำว่าเป็นหมึกสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันสุขอนามัยส่วนบุคคล DMHTTA อย่างเคร่งครัดด้วยนะฮะอันนี้เป็นการกระจายแบบหมุนเวียนในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 เชิงรุกนะฮะจำนวนทั้ง 50 เขตเลยที่ทางกรุงเทพมหานครเขามีการระดมกำลังการกระจายไปตามชุมชนแต่ละชุมชน ตั้งแต่ช่วงของวันที่ 22 มกราคมนี้ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนคือวันที่ 31 มกราคมนี้นะครับในการที่จะคัดกรองโควิด -19 สำหรับผู้ที่มีโอกาสติดเชื้อหากมีการตรวจพบเชื้อโควิด -19 ด้วยการตรวจผ่าน Antigen Test Kit หรือ ATK ก็จะมีการเข้าสู่กระบวนการต่อไปคือการตรวจซ้ำด้วย RT-PCR เพื่อที่จะต้องการผลที่แน่ชัดนะฮะคุณผู้ชม